สองกราบขอทบทวนการเชื่อมต่อระหว่างรูปฌานและอรูปฌานสี่ ทบทวนการเชื่อมต่อ ของรูปฌานและอรูปฌานสี่รูปฌานสี่กับรูปฌานสี่ ฌานนี่นะ เป็นเรื่อง ฌานวิสัยนี่เป็นเรื่องอจินไตย เพราะไอ้ที่พูดอยู่ทุกวันนี้เนี่ยอยู่ในวงการศาสนาพุทธนี่ก็ตามที่เรียนรู้อยู่ทุกสำนักนี่ไม่มีสำนักไหนทำฌานที่ถูกต้องเลย ไม่มีจริงๆขออภัยเถอะที่พูดนี่ไม่ใช่ไปยกตัวยกตน ตั้งใจฟังดีๆดูสิอาตมาจะอธิบายสู่ฟัง ฌานนี่คือลักษณะสร้างพลังงานจิต ให้เป็นอุณหธาตุ ให้เป็นธาตุไฟ ฌานนี่แต่เป็นนั่งสมาธิอะไรกันเนี่ยฌานเนี่ยเป็นธาตุอุณหธาตุไม่ใช่ไฟ เป็นธาตุเย็น นั่นเป็นธาตุเย็น จะเป็นธาตุอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ จริงๆแล้ว ฌานนี่คือไฟ ฌานชาวชอกระเชอสรานอนนูนี่แปลว่าไฟนะ แล้วก็ไปแปลว่าเพ่ง ฌานคือการเพ่งจิต จะพูดว่ามันไม่ผิดก็ได้ แต่มันก็ไม่ใช่ถูก นะ เพ่งก็คือว่าครูก็จะต้องตั้งใจอะตั้งใจทำ จิตวิญญาณทำจิต ก็ต้อง เพ่ง ก็ต้องพินิจ ก็ต้องรู้ ธาตุรูปรูปนามรูปธาตุนามธาตุ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการสัมผัส สัมผัสด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจหกทวาร นะ หกทวารแล้วคุณก็อ่านความรู้สึกเรียกว่าเวทนา เพราะความรู้สึกของคุณและคุณก็วิจัย ธาตุความรู้สึกของคุณนะ เริ่มตรรกะ คุณก็แยกตรรกะนี้ออกได้ ว่า อาการของจิต มันจะมีสองธรรมะสองเป็นธรรมะสอง อันหนึ่งเป็นอาการของจิต อีกอันหนึ่งเป็นอาการของตัวหลอก ตัวหลอกนั่นคือมันเป็นอกุศลจิต เป็นกามก็ดีเป็นพยาบาทก็ดีเป็นต้นซึ่งเป็นมิจฉา สังกัปปะ มิจฉาสามแต่อันนี้เอาทีละสอง อ่านให้มันเห็นว่านี่เป็น เจ้า ราคะร่วมมาด้วยหรือนี่เป็นเจ้าราโทพยาบาทร่วมมา ก็ให้กำจัดตัวนี้ โดยการสร้างพลังงานจิตให้เกิดพลังงานเป็นปัญญา ปัญญาที่สูงจะมีพลังงานไฟหรือพลังงานอุณหธาตุ สามารถล้างไฟราคะ ไฟ โทสะหรือพยาบาทลงได้ มันจะสลายกันได้ นี่คือการสร้างฌานใส่จิต เพราะงั้นไปนั่งหลับตาแล้วก็สะกดจิตให้เย็นให้อยู่สบายอะไร มันไม่ใช่ฌานเลย ฌานกับสมาธิ ต่างกันอย่างไร สมาธิคือจิตที่ได้ปฏิบัติฌาน ชำระกิเลสได้ ฌานก็ตกผลึก จิตที่ล้างกิเลสได้นั้นก็ตกผลึก ตกผลึกลงไปสั่งสมลงเป็น สมาธิเป็นจิตตั้งมั่น สมาธิ เพราะสมาธิเนี่ยมันเป็น เรื่องที่ไม่ต้องเอามาพูดก็ได้เป็นผลของการปฏิบัติจิต ปฏิบัติจิตถูกต้องก็จะเกิด สัมมาสมาธิ พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าสัมมาสมาธิจะเกิดได้ยังไงปฏิบัติมรรค7องค์ ไม่ต้องไปห่วงสัมมาสมาธิไม่ต้องไปห่วงสมาธิ ปฏิบัติมรรค เป็นสอุปนิโสเป็นสปริคาโร เป็นเหตุ เป็น องค์ประกอบ ที่มันจะ ปฏิบัติแล้วจะได้เกิดผล ลงเป็นจิตสะอาดจากกิเลสและก็ตกผลึกเป็นสมาธิตั้งมั่น นะ และจะเป็นกำลังแข็งแรงปราดเปรียวคล่องแคล่วไม่ใช่ยิ่งช้ายิ่งเหนื่อยยิ่งไปเดินช้าๆไม่ใช่ ปฏิบัติสมาธิที่ปฏิบัติถูกแล้วจะกลายเป็นคนคล่องแคล่วปราดเปรียว คนยิ่งบรรลุฌานยิ่งบรรลุสมาธิยิ่งเป็นคนคล่องปราดเปรียว ไม่จะไปยิ่งเป็นคนเฉยคนช้าคนนิ่งอะไรแล้วก็ปฏิบัติมันเร็วก็จะให้ไปมันช้าไอ้นั่นเป็นสมถะทั้งยวง สมถะทั้งพวง ไม่ใช่วิปัสสนาของพระพุทธเจ้าเลยฤาษีเดรัจฉีต่างๆก็ศึกษากัน เพราะศาสนาพุทธเดี๋ยวนี้ก็คือศาสนาเดรัจฉี ศาสนาที่ต่างศาสนาเขาปฏิบัติกันอยู่ทุกสำนักพูดได้เลย ทุกสำนัก ไม่ว่าสำนักไหนจะเป็นสำนักที่ออกมาเชิงทางท่านพุทธทาสก็ตาม ก็เป็นสมถะลืมตา ไม่ใช่วิปัสสนานะ เอาละขอวิจารณ์วิจัยแค่นี้ก็แล้วกัน ทีนี้ฌานจริงๆนะทีนี้รูปฌานกับอรูปฌานการเชื่อมต่อกันอยากรู้คำถามมันนี้ก็คือ ผู้สามารถปฏิบัติฌานรูปฌานได้ก็คือลืมตาปฏิบัติ รูปฌานนี่นะ ปฏิบัติลืมตามีสัมผัสเป็นปัจจัยและก็ล้างกิเลสกามออกไปได้ กิเลสกามหมด คุณก็จะสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายทวารห้าโผฏฐัพพะเนี่ยแล้วใจของคุณก็เป็นใจฌานแล้ว ฌานนี้ได้แล้ว มันจะไม่ต้องไปหลับตามันจะต้องไปหาสถานที่ปฏิบัติ มันได้ไปในตัวเสร็จไปในทีเสร็จไปเสร็จไปแล้วก็แข็งแรงได้แล้วหมดกามก็เป็นพระอนาคามี เหลือ รูปฌานอรูปฌาน นะหรือรูปฌานรูปฌานเพราะฉะนั้นอนาคามีก็เหลือรูปฌาน ก่อนจะถึงอรูปฌานที่เป็นอากาสาวิญญาณัญจา อากินจันและก็เนวสัญญามันก็จะเป็นรูปฌานรูปฌานก็จะมีราคะ และก็อรูปราคะ ข้างนอกเรียกว่ากามเอารูปราคะไปใช้คือมันเป็นภายใน เป็นกิเลสกามนั่นแหละเป็นกิเลสขั้นกลางเรียกว่ารูป ขั้นปลายเรียกว่าอรูป เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกำหนดรู้ได้ว่าอ๋อขั้น อาการกามเราหมดละ อาการของกามราคะของเราเนี่ย ไม่มีสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสสัมผัสลาภยศสรรเสริญต่างๆ พวกนี้ก็ไม่มีนั่นคือจิตคุณเป็นฌาน ชุดจิตคุณมีฌานแล้ว ตั้งแต่ กามาวจรหมด ก็เหลือรูปาวจร แล้วก็จะไปหาอรูปาวจร อวจรหมายความว่ามันเป็นพฤติการ พฤติบทของลีลาจิตของคุณเป็นอยู่ มันก็จะมีอาการจิตพวกนี้ ปรุงแต่งกันอยู่ มันหยุดปรุงแต่งแล้วคุณก็มีฌาน สำเร็จ แล้วฌานมันเสร็จแล้วมันก็จะไปตกเป็นสมาธิ หมดหน้าที่ฌาน พระอนาคามีไม่ต้องทำ ฌานที่จะเป็นล้างกิเลสกาม พระอนาคามีก็จะเหลือส่วนที่มันเป็นรูปราคะรูปราคะในจิต แล้วก็ล้างรูปราคะรูปราคะในจิตนี้ออกไปอีก ได้ ก็ สูงขึ้น เป็น อนาคามีมรรคอนาคามีผลขึ้นไปตามลำดับ ก็เข้าสู่ อรหัตตมรรค ไปตามลำดับพอถึงฌานรูปฌานอรูปฌานก็เลื่อมไป มีจิตที่จะเป็น อรหัตตมรรคไปตามลำดับ จนหมดรูปราคะอรูปราคะมานะอย่างหยาบ คุณก็เข้าสู่สภาพของ อรหัตตมรรคหมดเลย อย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นจะ รูปฌานข้างนอก ก็คือปฏิบัติตามหลักธรรมพระพุทธเจ้าที่สัมมาทิฏฐิจริงก็จะอ่านอาการพวกที่อาตมาพูดคร่าวๆนี้ ละเอียดแล้ว จบแล้วสั้นๆไม่ต้องหยาบไม่ต้องมากมาย ชัดเจนแล้วนะ เพราะงั้นถ้าฟังธรรมที่ฟังธรรมอาตมาอธิบายมาเรื่อยๆจะเข้าใจ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ฟังธรรมอาตมามาบ่อยๆจะไม่เข้าใจเพราะว่าจะเป็นรูปตัวตนรูปวิธีการอะไร ยากมันหยาบเขาไปเรียนกันมามัน ไม่เป็นสภาพอ่ะมันบทปนเปเปมันก็จะเข้าใจยาก